อ่ะมาดูกระถางดอกไม้ศิลปะกันครับนี่ครับนี่พี่เขาปั้นอยู่ตรงโน้นครับนี่คนปั้นอยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่าเขาทำจากอะไรเดี๋ยวไปคุยกับพี่เขา นี่สวยงามดีนะครับ อันนี้เขาเอิ้นหยังก็ครับเนี่ย
อันนี้ศิลปะครับ
บ่ศิลปะบ่ศิลปะจากปูนบ่อันนี้
จากปูนว่าเอาหาป่าที่ห้องหา
ในถังนั่นคือปูนบ่ครับนั่น ปูนนี่ผสมปูนธรรมดาเนี่ยบ่ครับ
ปูนธรรมดาครับปูนครับนี่ถ้าอันนี้ซื้อปูนสำเร็จมาครับ
โอ
ปูน้ที่ครับ
บานนี้ก็ตัวดำๆนี่คือถุงขยะบ่ครับเนี่ย
ครับ
อ๋อ แล้วก็ออกมาเป็นแบบนั้นบ่ครับนั่น
ครับครับ
เอาไปใส่กระถางดอกไม้บ่ครับใส่กระถางดอกไม้บ่
ครับครับ เนี่ยอันนี้ห้องไปก็เอาสว่านไม่ต่อย
จอเอกให้น้ำมันไหลลง
สว่านปูน
โอ้เข้าท่าเว้ย นี่เพิ่นเห็นเพิ่นปั้นนะครับปั้นอยู่ที่กศน.ไพรบึงนะครับ พี่เขาปั้นอยู่ที่กศน.อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ไปเรียนการเฮ็ดศิลปะแบบนี้มาจากทางใดครับเนี่ย
อันนี้คู่ครับ
ครูกศน.บ่ครับเพิ่นพาเฮ็ด
คู่แนะนำมา
บ่
ครับ
อันครูใดครูในกศน.ไพรบึงเฮานี่บ่ครับ
ครับ
โอ้เพิ่นสอนบ่ครับ เพิ่นสอนวิธีการเฮ็ดบ่ครับ
ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ พี่เขาก็ทำเป็นศิลปะนะครับกระถางดอกไม้ ไอ้ที่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนั่นสิทาสีบ่ครับนั่น
อันเท้าสีท่าหรือว่าท่าก็ได้ครับอันนี้
อ๋อเอาไปทำได้เลยคันอยากให้มันงามก็ทาสีได้ว่าซั่นเถอะเอาแบบนี้ก็ไปใส่เป็นปลูกดอกไม้ปลูกหยังได้เลยแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับ
อันดับแรกนี่ผสมปูนอิฐหินปูนทราย
ต้มเสร็จแล้วครับ
ผสมแล้วบัดนี้ก็มาใส่กับผ้าดำๆนี่บ่ครับ
ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ที่เขานั่งปั้นอยู่ที่กศน.อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับเป็น ศิลปะนะครับใช้ปูนปั้นแล้วก็มี เป็น ถุงขยะสีดำแล้วมาทำนะครับแล้วก็ผลงานก็จะออกมา ตอนนี้ทำเสร็จก็จะแบบนี้นี่เป็นลักษณะอย่างนี้โน่นครับเสร็จเรียบร้อยอยู่ตรงโน้นวางอยู่ตรงโน้นครับ แม่สวยงามดีครับ